ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี เพชรมังกร channel ครับวันนี้เราก็มาเยี่ยมความอีกความหนึ่งครับ พี ซี เอส ความครับมาเปิดราคาควายฮามนะครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีจ้า ชื่อเจ๊ตุ๊กจ้ะ อยู่บ้านแสงอรุณ ตำบลบุญทัน อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภู
ครับ
วันนี้จะมาเปิดราคาควายจ้ะที่ พี ซี เอส Farm
ครับ เป็นสายพันธุ์เราก็มาจากไหนครับ
เป็นสายพัฒนาจ้ะ
อ๋อสูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยสามสิบเอ็ดบวก
อ๋อมีลูกแล้วเหรอครับนี่นะ
จ้า มีลูก
อ๋อมีลูกมีลูกลูกเป็นลูกของอะไรครับตัวนี้
ลูกของสิงโตจ้ะ
อ๋อแล้วลูกนี่ได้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 กี่เดือนแล้วครับ
ลูกได้สองเดือนวันที่สิบสี่ที่ผ่านมานี้จ้ะ
อ๋อลูกได้สองเดือนนะครับ
เกิดสิบ สี่กันยา
แล้วตอนนี้แม่สภาพท้องเป็นไงบ้างครับ
แม่ผสมช้างอุดรไว้
อ๋อผสมช้างอุดรนะมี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 ใบมีหลอดไหมครับขอดูหน่อยครับ
ผ่าน มีใบมีหลอดจ้ะ
อ๋อมีใบมีหลอดผสม
ผ่านรอบแรกแล้ว
อ๋อผ่านรอบแรกแล้วนะครับ
อีกเจ็ดวันผ่านรอบที่สอง
อ๋อถ้าใครสนใจก็ไปลุ้นลูกช้างอุดรกันในท้องนะครับ
จ้ะ
ถามว่าอ่านะครับอ่าซื้อสองได้สามนะครับลูกลูกสิงโตนะครับลูกสิงโตลูกสิงโตนี่ผสมจริงใช่ไหมครับนี่
จ้ะผสมจริง
โอ้สองเดือนกว่าก็สูงนะครับ โอ้
ไปเล่นน้ำมา
โอ้คุณแม่ก็ขาดความสูงนิดนึงตาแต้มแก้มจ้ำนะห้องคอนะครับ
เล่นโคลนมา
นะครับ
สวย
อ๋อก็ถือว่าเต็มนะครับเต็มบั้นท้าย
ใครสนใจก็มาดูตัวจริงได้จ้ะ
อ๋อนะครับ
อยู่ที่ บ้านแสงอรุณ
อ๋อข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 อเบอร์โทรเจ๊ตุ๊กหน่อยครับ
ศูนย์เก้าสาม ห้าหนึ่งห้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่งหก
อ๋อครับเดี๋ยวอาจจะลงไว้ท้ายคลิปให้นะครับนะนะครับ เอฟ ซี นะครับออกมาดูดูดูรอบรอบบั้นท้ายนะครับโอ้โอ้ก็สมส่วนดีนะรู้สึกว่าอ้วนดีนะครับ
สนใจมาดูตัวจริงได้จ้ะ
อ่า ก็ว่าหางเป็นพั่วเลยนะครับนมสี่เต้านะครับซื้อสองได้สามครับ เอฟ ซี ครับน่าสนใจมากอีกตัวหนึ่งนะครับถือว่า ถือว่าก็น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับสูงร้อยสามสิบบวกเลยครับเจ๊ตุ๊ก
จ้ะ
อ๋อครับครับสนใจก็มาดูตัวจริงได้นะครับ
ดูตัวจริงได้จ้ะ
อ๋อซื้อสองได้สามท้องกำลังผสมท้อง
ช้างอุดร
ช้างอุดรอ๋อผ่านรอบแรกแล้ว
รอบแรกแล้วจ้ะ
วานเถอะนะครับ
รอบสองอีกอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อครับอีกอาทิตย์รอบสอง นิ่งดีนะครับตอนนี้นิ่งดีนะครับ
จ้ะนิ่งดี
สูงร้อยสามสิบเอ็ดบวกครับ เอฟ ซี ครับใครเนี่ยสนใจนะครับจะเปิดราคาหลายปันไหนครับ
เปิดไว้ที่ สิบสามคะแนน
สิบสามคะแนนแสนสามต่อรองได้ไหมครับ
ต่อรองได้จ้ะ
โอ้โหก็เป็นควายฮามอีกตัวนะครับถือว่าไปพัฒนากันต่อนะครับซื้อสองได้สามนะครับ วันนี้ครับเพชรมังกร channel ก็มีคลิปดีๆก็มากว่า เอฟ ซี อีกคลิปหนึ่งนะครับ เปิดสองได้สามนะครับ อาจจะคว้าอะไรถึง เอฟ ซี บ้างนะครับ เจตุกครับ มาดูตัวจริงนะครับ
ก็ถ้าใครสนใจก็มาดูตัวจริงได้จ้ะที่บ้านแสงอรุณที่
อ๋อ
พี ซี เอส Farm จ้ะ
โอเคครับเจตุกครับก็เพชรมังกรแช
โทรมาสอบถามได้จ้ะ
ครับเพชรมังกร channel ก็ฝากติดตามนะครับฝาก อ่ากดไลค์นะครับ เพื่อจะหาคลิปใหม่ ๆ มาให้ เอฟ ซี นะครับได้ดูกันเรื่อยๆนะครับขอวันนี้ก็ก็ไม่มีอะไรนะครับ ขอกราบสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ